เต็มเลยอ่ะ เป็นภูเขาเลย
พวกนี้เขาเลือกติด
เออ นี่5 บาทเอง
อย่ามาเป็นข้ออ้าง
<laughs> เข้าไปดูข้างในนิดนึง มีพี่ฮักยืนอยู่ด้วยนะตรงตัวละ5 บาทอ่ะ
ดูได้ครับ
5 บาทเอง3 ตัว 100ก็มีนี่ ตรงนี้3 ตัว 100นี่ร้านรองเท้า นี่ DY เต็มเลย ตกใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่นี่นะฮะหน้าตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันนะที่ตลาดปัดนี่นะก็เราไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะ หนูด้านนู้นก็คุยเสื้อผ้ากันสนุกสนานเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ตอนนี้เราดูฝั่งนี้ก่อน สำหรับตลาดปัฐวิกรณ์นี่เขาก็เปิดกันทุกวันนะตั้งแต่เช้าจนถึง2 ทุ่มเลย แต่ถ้าจะให้ดีให้แน่นอนของเยอะก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะ จะให้ดีขึ้นไปอีกก็ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคน เข้าไปดูกันเลยดีกว่า บรรยากาศดีวันนี้ของเยอะ คุยไหม
อ่าฮะ
คุยไหม นี่ตัวละ10 บาทก็มีนะ ตัวละ10 บาทก็มี
เออ
กล่องนี้10 บาท โอ้ยพระเครื่อง อันนี้ก็60 บาทตามป้าย คนยังไม่ค่อยมานะ เย็นๆหน่อยมันจะเยอะ20เฮ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะ
ไซส์ใหญ่
เออตัวใหญ่
ถอดแมสเลย
มีทีวีด้วย
โอ้โห ทีวีหรือกระจก
ทีวี มีกล่องด้วยนะ ยีน
นี่ไงกระจก
นี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ร้านนี้ก็สวยนะเสื้อวินเทจ สุดยอดเลยอ่ะ เออ อันนี้60 บาท มีร้านตัดผมด้วย บิกินี่ชุดว่ายน้ำ อืม แผ่นเสียง <laughs> เกิดไม่ทัน อ๋อบ็อกเซอร์ นี่ข้างหลังมีตัวละ5 บาท นี่รองเท้า อืม
ของก็เยอะอยู่นะ
เออวันนี้ของมาเยอะแต่คนยังไม่มา ที่กระเป๋าน่ารักอะ
นี่สวย
เออ จริงๆแล้วเรามาบ่อยมากเลยนะอันนี้แบบมีคนขอมาให้มาอัปเดต ใครขอวะ
ใครวะ ใครขอ
<laughs>
กูยังไม่เห็นสักเม้นต์ใครขอ
มีไม่เห็นเองแหละคนขอมาเยอะแยะ
มึงคิดไปเอง
นี่5 บาทเอง
อย่ามาเป็นข้ออ้าง
<laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ก็ว่างๆมาคุยกันได้ ไปทางโน้น มีเลี่ยมกรอบพระด้วยนะ
ไหนไปไหน นี่ร้านนี้ก็สวย
เออ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นที่เขาคุยกันเป็นกองๆ3 ตัว 100เครื่องประดับก็มี อะไรเอ่ย งาของเก่าของมือสองเยอะแยะ โอ้โหร้านนี้สายมู ของเก่าวินเทจ สุดยอดอ่ะ น้ำหอม โอ้ น้ำหอมเครื่องสำอางเนาะ โอ้ มาเป็นกองเลยนี่10 บาท5 บาท คุยกันตามสบาย เออ นี่อะไรอ่ะ เคสโทรศัพท์ เออ นี่มาดูเขาคุยผ้ากันดีกว่า นี่ เต็มเลยอ่ะ เป็นภูเขาเลย
พวกนี้เขาเลือกติด
เออ
น่าจะเป็นแม่ค้า
เออ <laughs> ตอนนี้ได้ตาไหลเสีย เข้าไปดูไหม
นะ
เข้าไปดูไหม เนาะ3 ตัว 100 20 บาท
40 บาท
ราคาดีงามมาก เออ เข้าไปดูข้างในนิดนึง อีกพี่ฮักยืนอยู่ด้วยนะตรงนี้
นายใส่
คุยไหม คุยไหม
นะ
คุยไหม ยอดเดี๋ยว อืม เออ น่าสนุกนะ เออว่ะ จากตรงนี้เราก็เดินข้ามมาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีของเยอะเหมือนกัน
เออ
นี่ ตัวละ5 บาทอ่ะ
ดูได้ครับ
5 บาทเอง คุยไหม
คุย
เนี่ยนี่สุดยอดเลยอ่ะ ถูกมาก
ถูกของดีก็มานี่
ไม่เจอแจ็คเก็ตสวยๆเรียกด้วยนะ นี่โอ้โหเสื้อยืดร้านนี้สุดยอดอ่ะ สวยอ่ะ
สวยเนาะ
เออ
สีเทาก็สวย
สนไหม อืม ดีงามมาก50 บาท มีหลายราคา ตรงนู้น3 ตัว 100นู่น โอ้ย สวยอ่ะ มีให้เลือกเยอะมาก 3 ตัว 100ก็มีนี่ ตรงนี้3 ตัว 100เออป่ะ ไปทางนี้กันต่อ เนาะของเยอะมากเลยวันนี้ 2 ตัว 100 60 บาท ตรงนี้ก็มีนี่20 บาท เออเฮ้ยเสื้อมาริโอ น่ารัก
งานนี้นะคนละพี่
เออ น่าสน เอี่ยมเอี่ยม เอี่ยมน่ารักมาก ราคาดีงามตรงนี้ เยอะแยะมากมายจ้า20 บาทจ้า สุดยอดเลย20 บาท มีหลายแบบด้วย เสื้อขาวเสื้อเชิ้ต วันนี้ของเยอะจริง หมวก
นี่ว่ะ
เออ เสื้อขาวเสื้อยืด มัดยอมก็มา3 ตัว 100เชิ้ต เสื้อเชิ้ต
นี่อะไรวะเนี่ยแฟชั่นอะไรวะเนี่ย
แจ็คเก็ต ของต่างประเทศเนี่ย
โอ้
ตรงนี้มียีนด้วย นี่ เกงยีน สุดยอด แรงเวอร์2 ตัว 100
อยากได้
สวยมากเลยสีแดงมิกกี้อ่ะดูดิ
อยากได้อ่ะ
เออ หอมเด็ก2 ตัว 100
โอ้ตัวเล็กนี่หว่า
ดีไปทางนู้นต่อ เยอะแยะมากมายเลย นี่ ของเก่า ดูรองเท้านิดนึง ร้านรองเท้า มีหนังมีผ้าไทย
เออเดี๋ยวอยู่
เฮ้ยร้านนี้มีแจ็คเก็ต ข้างบนนี้ก็สวย
แจ็คเก็ตมีก็ ตัวนะอยู่
เฮ้ย สวยมาก
กล้อง
เออ สวยอ่ะ มีรถด้วย นี่กล้องเก่า
อืม
เออร้านนี้เท่ป่ะ เฮ้ยรถ น่าพัก <laughs> ค่ะ สวยอ่ะ ชอบมากเลยร้านแบบนี้ อะไรวะของเก่า
คืออะไร
ไม่รู้ นี่เราเรียนหนังสือเคยเห็นไหม
อืม
ลูกโลก โอ้ย ของเก่าเต็มเลย เครื่องเสียง ข้างใน เยอะแยะมากมาย แต่เสื้อผ้าเขาเยอะมากเลย เยอะกว่าทุกครั้งที่มาแล้ววันนี้ เฮ้ตกใจ <laughs> น้องคนขายนั่งอีกแล้ว น้องคนขาย
อืม
เทปคาสเซ็ต5 บาทอ่ะ
5 บาทอีกแล้ว
5 บาท
5 บาททุกวัน
10 บาท กระเป๋า เฮ้ยตรงนี้นวดด้วยนะ เมื่อยไหม
อืม
นวดก่อนได้นะ
น่านวดเลย
เป๋าตังค์
สีแดงไปเลย สีแดงดูแพงดู
สวยเยอะเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห ข้างในก็มีเยอะแยะเลย เฮ้ยแจ็คเก็ตสีดำ สวย ไปดูไหม2 ตัว 150โอ้ยตัวใหญ่หนาด้วย ตัวใหญ่อยู่นะ ว่าตรงนี้มีอีกนี่ เฮ้ยนี่ดีผ้าบาง
อืม
ดูดิ3 ตัว 100
อืมสวย
โคเรียโคเรีย สวยอ่ะ ดีงาม เออ เยอะแยะมากมายก่ายกอง นี่เป็นร้านรองเท้า ก็วันนี้เอาคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวแต่ละโซนก็จะแบ่งเป็นโซนละคลิปโซนละคลิป จะได้สะดวกในการดูเนาะ นี่ ยีน ตรงนี้เกงยีนเยอะ นี่ รีวายเต็มเลย
เสื้อยืดสวย
ใครชอบรีวายชอบยีนมาทางนี้เลย เต็มเลยอ่ะข้างใน นี่ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศตลาดปัด เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนอื่นกันต่อในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ